บอกให้ฮู้ ฤดู
เป็นการเสริมสร้างการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในซึ่งได้ให้อนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้ จังหวัดสระบุรี ประธานในพิธี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน
ไม่ดีนะมันเปลืองตังเกินไป
อ๋อมันแพงไป
มันสู้กับอากาศบ้านเราแล้วก็เติบ
เมลอนจากสวนแท้ๆ อืมหวานจริงๆหวานจริงๆหวานมากครับ
ตัวสีส้มนี่เนื้อจะแน่นนิดนึงแต่ได้กลิ่นหอมครับ สีเหลืองละจะเอาสีเหลืองมาสักลูกไหม ขอแนะนำนิดนึงนะครับเวลาใคร
สำหรับรูปแบบงานปีนี้ก็อย่างทุ่งดอกไม้ของเราก็จะเป็น บานชื่นใจแอนนะครับซึ่งเป็นบานชื่น พันธุ์ที่ดอกใหญ่นะครับแล้วก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับมีในอากาศร้อนบ้านเราก็ยังสามารถปลูกได้เจริญเติบโตได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเมลอนก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังยังปลูกไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนเดิมทุกปีแต่ปีนี้จะมีเพิ่มตัวฟักทองบัตเตอร์นัทซึ่งเป็นฟักทองที่เนื้อดีอร่อยนะครับเพิ่มเข้ามาในโรงเรือนนะครับสามารถเข้ามาดูมาได้แล้วก็จะมีในโซนของ ผักนะครับปีนี้จะเพิ่มแปลงผักขึ้นมาเป็นแปลงใหญ่ขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกตัดได้เองในแปลงหรือจะซื้อตามบูธของ ต่างๆชาวบ้านที่เขามาวางนะครับก็สามารถซื้อได้แต่ถ้าอยากแบบตัดสดๆก็สามารถที่จะเข้าไปตัดในแปลงได้ครับเป็นใจแอนนะครับที่เห็นเป็นทุ่งแล้วก็ในโซนนู้นจะมีคอสมอสรับนิดนึงแล้วก็มีดาวเรืองนะครับ อ่าแล้วก็เลาะริมนี่จะเป็นกระหล่ำปลีนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นเราทำไว้เพื่อที่อยากให้ ท่านผู้ชมได้ได้เห็นนะครับว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นที่เยอะเราก็สามารถที่จะปลูกกระหล่ำปีเนี่ยปลูกใส่กระถางเงี้ยนะครับตั้งไว้ในบริเวณบ้านเราได้ขอแค่ให้เขาได้รับแสงนะครับก็เจริญเติบโตได้นะครับกระหล่ำปีเหมือนอันนี้คือกระหล่ำปีนะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับกระหล่ำปีเนี่ยเราปลูกในกระถางครับขนาดกระถางขนาดสิบสองนิ้วนะครับก็สามารถที่จะปลูกกระหล่ำปีให้เขาห่อหัวได้นะครับสามารถปลูกกินได้ เราจะปลูกห้าต้นสิบต้นข้างบ้านได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวกระหล่ำม่วงนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสีม่วงนะครับก็ ทานได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่สีของเขาจะออกสีม่วงกลายเป็นแบบเหมือนจะเป็นกระหล่ำประดับไปในตัวครับกินได้ด้วยประดับได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทุกท่านนะครับแวะมาเที่ยวงานต้นกล้าเกษตรแฟร์ครั้งที่เจ็ดได้นะครับตั้งแต่วันที่ห้านะครับถึงวันที่สิบห้ามกราคมนี้นะครับก็คือเช้ามานักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยเราไม่มีการเก็บค่าจอดรถหรือว่าบัตรเข้างานนะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับยกเว้นท่านจะเข้ามาซื้อของจับจ่ายในพื้นที่บริเวณงานนะครับนี่นะครับเมลอนเราอ่ะอาจจะมีน้อยนะครับไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราเพิ่มตัวฟักทองบัตเตอร์นัทเข้ามาเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านรีบมานะครับสำหรับใครที่อยากชิมเมลอนหวานๆนะครับหรือว่าใครที่เคยเคยกินเมลอนของเราแล้วรู้สึกว่ามันโอเคก็ปีนี้ก็รีบๆมาหน่อยนะครับ